โอ้โห อันนี้เยอะเลยครับ ปลาดุกประมาณ <laughs> ไม่ใช่กบนะครับ ไม่ใช่กบ ปูนาตัวใหญ่เลยกับกุ้ง นี่ ไปครับ เดี๋ยวให้น้องนะครับ เย็นแล้วนะ ตกปลาก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องมันยกกระชัง พอดีน้องมาเที่ยว
เดี๋ยวงูในนี่นะ
มีไหม ฮะ มีอย่าง
กุ้ง
ปลา กุ้ง เออ มา มานี่ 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 ดู โอ้ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ตีนไก่เปื่อยๆ ดูกเล้งเปื่อยๆ อาจารย์ อันนี้ให้อาหารปลาดุกเหรอ อ๋อ อันนั้นนะ
เกิดราก ฝาข้าวไว้
ตัวไหน
ต้นกล้า
ต้นกล้าข้าวเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ไถอะไรเลยวัน
เออ
ไม่มีเวลา
วันดักไว้ตรงไหนวะ เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็มาสวนแต่เช้าหน่อย วันนี้เห็นแดดเปรี้ยงๆ เลย วันนี้ก็ เมื่อวานไม่ได้ให้ดูนะ ฝนมันตก ผมก็มาดักกุ้งดักปลาในร่องนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นร่องธรรมชาติที่ว่ามันออกไปจากเป็นคลองสาธารณะเลยนะ ผมก็ดักไว้หนึ่งอันนะ ก็ไอ้นู่นอีกมีสามอันมั้ง ก็ต้องรีบมา แต่พอดีมีพี่ที่เขาอยู่ตรงอันนี้ก็มีนะ เขาอยู่ตรงจุดเนี้ย เขาก็บอกเขาไว้แล้วเนาะ เผื่อมีคนมายก บอกแกไว้นะ ช่วงนี้นี่อีกอันหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีรอบใหญ่อันหนึ่งอยู่มุมนู่นเนาะ มุมเปล มาดูกัน วันนี้แดดแรงมาก ก็คงจะเป็นอะไรที่แบบทำให้พื้นดินมันแห้งบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เออ เช้านี้เราต้องให้อาหารปลานี่ ออกบูบับบูบับรอเลย ดูดิ เต็มไปหมดเลยครับ ปลาทั้งนั้นนะเนี่ย เริ่มโตๆ ขึ้นมากเลยนะครับ พวกปลานิล เขารู้ว่าเขาต้องมากินอาหารเนาะ เนี่ยดู ปลานิลหลายพันตัวเลยนะฮะเนี่ย เริ่มโตละ ประมาณ 3-4 นิ้วมือได้ก็มีนะบางตัว นี่ฮะ เดี๋ยวเราอาหารให้เขาก่อน ผมซื้อรำมาไว้ เมื่อวานไประยองนะ ซื้อรำมาไว้ 2 กิโล เดี๋ยวจะเอารำให้เขานะ เนี่ยลำคาบนะ หว่านไว้อย่างละหน่อยพอนะครับ 2-3 กำ เดี๋ยวเขาจะรวมกลุ่มกัน เดี๋ยวให้เขาหากินตามธรรมชาติของเขาด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูรอบกันก่อนเนาะ ว่าไอ้มุ้งดักกุ้งเนาะ มุ้งดักกุ้งว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป ลุยต่อ แหม เจ้าของสวนเขาเปิดเพลงด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่า ไม่ไรนะ เราก็มาถึงตรงใกล้ๆทางแล้วนะ นี่นะครับ ทางตรงน้ำตรงนี้มันจะไหลลงไปที่คลองสาธารณะนะครับ ที่จริงผมอยากจะมาดักหลายอันนะ แต่ว่าผมกลัวว่ามันหายหรือเปล่า ต้องแจ้งเจ้าของเขาไว้ก่อนนะครับ ที่จริงอยากจะตั้งถึงนู่นเลย กลัวมีคนมาลัก อ่ะ นี่อันแรก อันแรก อันแรก ดูดิอะไร คางคก คางคกตัวหนึ่ง แล้วก็หอย ตามด้วยปลาดุกเล็กหนึ่งตัว โอ้ย คางคกเนาะ อากาศไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน คนก็จะไม่ไหว เอ้ย ปลาดุกมีสี่ตัวได้นี่หว่า นี่มีไหม โอ้โห อันนี้เยอะเลยครับ ปลาดุกประมาณห้าหกเจ็ดตัว ปลาดุกเล็ก ดูดิ โอ้ อย่างน้อยวันนี้ได้เป็น 10 แล้วนะครับ แข่งปลานิลเปล่าวะเนี่ย ดูลูกคอก ดูดิ โอ้ ลูกคอกไอ้ช่อนนะครับ มันก็จะมากินปลานิลผมนี่แหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราฝึกให้มันกินอาหารเนาะ ให้มันกินอาหารเนี่ยนะ มันกินอาหารไปด้วย มันก็จะกลายเป็นปลาช่อนกินอาหาร นี่นะฮะ นี่คือเป็นปลาดุกที่จับได้วันนี้ได้กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวหอยเนี่ยผมจะเก็บไว้ เลี้ยงหอยเชอรี่ไปด้วยไหมเนาะ นี่นะ ได้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 10 ตัวนะ11 ตัวนะครับ ก็ใส่กระชังที่เราเย็บไปนี่แหละ เนาะ เลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ อาหารให้มันไปนะฮะ ก็เป็นเกษตรพอเพียงแบบนึงนะที่ว่าผมอยากจะเลี้ยงปลาโดย ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ปลา คือพันธุ์ปลาเขามีอยู่แล้วแต่ว่าเราพยายามจะจับหามาเลี้ยงผสมเมื่อวานก็ ที่ว่าได้กบจากรอบมีตัวใหญ่นะ ผมก็มีตัวผู้เมื่อคืนจับได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาใส่ด้วยกันไม่รู้มันจะโดดหนีหรือเปล่ารอบนี้ ไม่รู้หนีหรือคือคนรักนะครับ นี่ก็เลยอีกจุดหนึ่งเนาะ รอบ ปลา มีไหม ปลา เขียงปลาหมอนะครับ ปลาหมอปลาหมอ ปลาดุกไม่มีเลย เอ้ย โอ้ยไม้ ดักไม้ ไปครับ อยู่นี่เรา ได้ปลาละเย็นๆเรามา ลุ้นกันอีกหน่อยว่ามันจะมีปลาอีกไหม พริกก็ที่ พริกที่ดูว่ามันจะ ที่ตายก็ตายเนาะ ที่จะรอดก็ดูแล้วว่าจะ พอเป็นเม็ดเป็นอะไรขึ้นมานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรต้อง ปล่อยตามธรรมชาติมาเลยนะพริกตอนนี้ ให้เม็ดก็ ดีนะครับ ถ้าตายไปก็เดี๋ยวปลูกกะเพราโหระพาเมื่อวานก็ขายได้ นะครับกิโลอย่างละกิโลก็ยังดีนะได้60 บาท ผมก็ลืมไป มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง เนี่ย ตั้งกล้องก่อน นี่นะอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้ปลาไหมแต่เห็นปฏิกิริยาเหมือนกับ มันจะเป็นปลาเนี่ยครับ ปลา กิมปลากิม ปลากิมจะเยอะ โอ้โห เห็นไหมโอ้ปู ลูกคางคกเนี่ยปู 4-5 ตัวเลย ลูกคางคกมันเยอะมาก ปูนี่โอเคอยู่ ปูปูปูกุ้งกุ้งปูปู พวกนี้มันเข้ามาทีมันหักหมดเลย ไว้ซ่อม ได้คางคกมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยหาอาหารมาให้เขา ก็ได้กุ้ง ดูอะไรอ่ะ <laughs> ใช่กบนะครับไม่ใช่กบ ปูนาตัวใหญ่เลยกับกุ้ง นี่ ไปครับเดี๋ยว วันนี้เรา ถ้าแดดดีๆเงี้ยเดี๋ยวมาหาตกปลาดีกว่า ตกปลาในร่องนี้นะ ครับ เอาออกไป ออกไป อุ้ยมีปลาดุกเล็กด้วย ได้ปลาดุกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับเรา ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนมีอะไรมากันหรือเปล่านะครับว่า อาจจะมาตกปลาที่ตรง ไอ้คลองเล็กนะไม่ใช่สระที่ผมเลี้ยงนะครับ มันมีปลาธรรมชาติปลาหมอปลาดุงเนี่ย แล้วก็ ลองดูก่อนวันนี้มันก็เป็นวันหยุดนะครับวัน เฉลิมฉลองเนาะของ พระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีนาถของเรานะครับ ของพระราชินีเนาะของเราเดี๋ยว ก็ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ดูปลาก่อน ดู มา เต็มไปเลย เดี๋ยวเราไป ยกดูรอบกันนะครับ เมื่อเช้า มายกรอบหนึ่งนะ แต่ทีเนี้ย วิดีโอมัน ถ่ายยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยว ก็เลย จะมายก ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับตอน นี้ก็ประมาณบ่าย 2นะครับ ผมก็เอาไอ้ตัวมุ้งดักกุ้งอะ มาดักไอ้ตรงคลองที่ว่ามันไหลจากสวนมานะครับ มา ลงไปที่คลองของธรรมชาติร่องไอ้ท่อธรรมชาติท่อของ ระบายน้ำของ อันนี้เลยนะ ที่มันจะไหลลงไป เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ แต่นี่เป็นน้ำที่ว่าไหลมาจากสวน ก็เลยว่าลองมาดักตรงนี้ดูนะ มาบอกพี่เขาแล้วว่าเนี่ยกลัวมีคนมาเอา มาลัก พอดีพี่เขามาล้อมตรงนี้ไว้ กันวัวกันไก่เข้า กันคนอาจจะกันไม่ได้นะฮะ แล้วนี่นะผมใส่ไว้นี่อันนึง คือผมอยากได้ปลาไปเลี้ยงเมื่อเช้าก็ได้ปลาดุกอยู่ประมาณ11 ตัวเนาะ ก็เลยว่า จะลองมายกอีกทีหนึ่งเพราะปลาพี่เขาเลี้ยงไว้บางที่มันเป็นปลาดุกเล็กหรือปลาที่มันมาทำ ผสมพันธุ์กันแล้วออกลูก มันก็พอมีเดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงในกระชังนะ กระชังก็ซ่อมเสร็จเมื่อวานเนาะ มีแต่หอย มีแต่หอยครับเดี๋ยวย้ายที่ดีกว่า ผมเห็นปลามัน ออกเยอะเลย เดี๋ยวผมไปแถวนี้ดีกว่าเนาะ ดักไว้แถวนี้เนี่ยมีริมกอหญ้าหน่อย ใส่อาหารปลาดุกเม็ดเล็กไปนะ ให้มันได้กลิ่นเนาะล่อแมลงล่อแมลงล่อปลา เมื่อเช้าได้ไอ้ คางคกเยอะมากนะ แล้วก็ได้ปู บ้างครับ นี่อันหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นมุ้งที่สั่งซื้อมาแบบ ดักกุ้งอ่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย มีนะ แต่ว่ามันเป็นปลาอื่นอะปลาเล็ก เราอยากได้ปลาดุก ปูก็ได้เนาะ อันนี้อันหนึ่ง แห้วสละมั่ง รอบนี้ แห้วเลยลูกปลาดุกนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ำๆมืดๆมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เมื่อกี้ยังมีปลาหมออยู่นะ ลูกปลาหมอตัวเล็กๆ มีอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยว ดูกัน อันนี้ยกแล้วไม่มี เช้า หอยเพียบปูเพียบ นี่ นี่นะ มีปูด้วยนะครับ ปูเมื่อเช้าได้ไซส์นี่แหละ ปูได้หลายตัวแล้วนะฮะแล้วมีกุ้งแล้วก็หอยเชอรี่นี่ ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวจะให้พี่เขาไปทำอาหารนะครับเก็บได้เยอะเมื่อคืนได้เก็บได้นะครับ นี่ไหมเมื่อเช้าได้ปูมา เก็บสะสมไว้ ปูเอาไปตำ หอยด้วยนะฮะ อันนี้เป็นลูกปลาช่อน เดี๋ยวคัดแยกนะครับ ที่เหลือกุ้งเพียบเลย นะ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ กุ้ง แล้วก็ ตกปลาด้วยเนาะนี่ กุ้งเพียบเลย แต่ว่า ตอนนี้ผมก็ผสมอาหารนะครับ อาหาร ก็มีรำมีอะไรขนมปังมีเหมยเขียวมีอะไรเงี้ย แล้วก็มีอาหาร หัวอาหารปลาดุกนะครับ ผมก็จะเอาปลาวาฬหรือว่าเอาใส่ในรอบด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว ให้ปลามันกินอ่ะเราไปตกปลาดู นี่นะ ก็เดี๋ยวลองเป็นเหยื่อตกปลาแล้วกันเนาะ กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้หัวอาหารนะ เมื่อกี้ว่าถ่ายติดๆขัดๆก็เพราะว่ามีตำรวจมาจากอุทัยธานีนะเฮ้ยพวก น่าเบื่อเนาะพวก ชอบโกงชาวบ้านชาวช่องเนี้ย โทรมาหลายรอบบล็อกหลายเบอร์แล้วนะ นี่ลองสูตรอาหารดูว่า ปลามันจะกินหรือเปล่า ลองตกปลาดูก่อนนะฮะ <coughs> อาจจะไม่เห็นทุ่นเบ็ดนะฮะ ปึ๊บโอ้ โห ฮะ
กูเห็นไม่ลงหินหินที่กู
ใช่
นอนอยู่เนี่ยตี 2นอนอยู่ที่เปยุงกัดอยู่นั่นโอ้ยกัดตั้งมือแสบไปหมด
ติด ถึงตี 2เลยเหรอ
เมาดิ ไม่ไหวเลยอ่ะ
พี่หลาบมาเปล่าเนี่ย
ฮะ
พี่หลาบมาเปล่า เดี๋ยวไปทำขนมจีนวะเนี่ย
โอ้โหผัดเผ็ดปลาดุกมาโอ้โห
ปลากินเปล่า
หม้อไปเลยกินหน่อไม้
เอา
ไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะเมาแล้วอ่ะ
ทำไมไม่กินผัดปลาดุกอ่ะโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
นี่เนาะ เดี๋ยว ผมก็มาซื้อเบียร์มาอีก6 ขวด
เหรอ
เบียร์ช้างอ่ะ
เมื่อวานอ่ะผมไม่สบายเลยอ่ะ
ไอ้ต้าเข้ามา
เหรอ
เอากะเพรากูเก็บกะเพราแล้วกูลืมไปเห็นไหมน่ะ เมาลืมเลยน่ะ
เหี่ยวเลย นี่
พอออกจากนี่ตี 2เข้าไปนอนในรถตี
สวนหันษา
2 กว่าไปนอนในรถยันตี 4กว่า
เอานอนนี่เหรอ
นอนอยู่ในรถตี 4กว่า กลับบ้าน
อุ้ยปลาตัวโอ้ปลาตัวเริ่มใหญ่มากแล้วเนี่ย
ติดร่องซอยเลย
กินแล้วกินแล้ว ลองอาหารสูตรใหม่ก่อนเดี๋ยว นี่ลองเอาใส่เบ็ดไม้ไผ่แล้วลองมาตกล่องธรรมชาติดูเพราะว่าตรงนี้นี่เป็นจุดที่ ปลาธรรมชาติจะเยอะแล้วก็ผมก็ลองเอาอาหาร นอกจากเอาหวานในสระเลี้ยงปลาแล้วก็เอามาอ่อยมันตลอดเลยนะฮะพวกอาหารปลาดุกลำอะไรเงี้ย ตอนนี้เราจะดูนะครับว่ามันจะกินไหม ลองดูว่า มันจะซึมซาบกับรสอาหารแบบ เป็นพวก อาหารปั้นหรือเปล่าเนาะนอกจากไส้เดือนกับกุ้ง ลุ้นกันครับ กินอยู่นะครับ กินอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร เมื่อกี้ลากจมไปเลยนะครับ แล้วก็หายขึ้นมาแล้ว มันน่าจะเป็น ถ้าอย่างเงี้ย ให้มันทุกวันนี่ เดี๋ยวมันแน่ โอ้ หมดครับ โอ้โห ไม่ใช่ละลายน้ำเหรอ เดี๋ยวลองใหม่ เอา โอ้ อาหารมันกินเลยนะครับ มันลงไปแล้วก็ลากเลยนะอาหาร แปลว่ามันเริ่มเอาละ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ลองใหม่ แปลว่าหัวอาหารได้ผล เดี๋ยวลองใหม่ครับ นี่ใส่ปั้นขนาดนี้เนาะ อยากรู้ปลาอะไร แฟบ ปลาอะไรกินเนาะ ดึงจึกจักจึกจักไว้ อ๋อ สงสัยปลาน้อย โอ้ย จบข่าวเลยทีนี้ ตกปลาก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องมันยกกระชัง พอดีน้องมาเที่ยว
เดี๋ยวงูในนี่นะ
มีไหม ฮะ มีอย่าง
กุ้ง
ปลา กุ้ง เออ มา มานี่ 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 เดี๋ยวยกขึ้นสูงหน่อย สูงหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
เขย่าหน่อย เขย่า เขย่าช่องกลาง นี่ ฝึก เด็กฝึกงานครับ เด็กฝึกงาน แหม เออ ดูดิ ได้อะไรอ่ะ
ได้อยู่
โอ้โห มีแต่ปลา เฮ้ย มีลูกคอกปลาช่อนด้วย นี่ เดี๋ยวไปปล่อยไปเลี้ยงเนาะ โอเค โอเค หลังจากวันนี้ตกปลาก็ไม่ได้นะ ลองอาหารใหม่ เดี๋ยวเขาก็ชินเอง เดี๋ยวค่อยมาตกปลาต่อนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวมาให้อาหารปลานะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ แล้วก็เดี๋ยว พอดีน้องมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำกับข้าวกินกันที่บ้านเนาะ วันนี้มีเมนูเด็ดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเมนูวันนี้มีอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับจากสวนก่อนครับ เจอกันที่บ้านครับ
ว่าแต่มันก็ แต่ว่า
เดี๋ยวมาดูเมนูกัน ตอนนี้มาถึงบ้านนะครับ น้อง เมนูเหนือ ลาบกุ้งแบบเหนือนะ ใส่พริกลาบเหนือ
มีปัญหาการบิด
แล้วนี่คืออะไร น้ำซุป
โอ้โห ก็เหมือน
นะครับ แล้วก็ที่เห็นแบบนี้ก็คือแวบ
ผู้สาวก็เปิดบวยแน่
ว่าน อะไร อะไร ดู โอ้ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ตีนไก่เปื่อยๆ ดูกเล้งเปื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็ตกปลาไม่ได้ ผักเขียวก็เหี่ยวก็งอหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไงก็มาเจอกันกับคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีน้องๆ มาเนี่ย
ห้ามลง
อ่ะ
ลงดิ
ลำปางบายบายหน่อย ลำปางบายบายหน่อย บายบาย อันนี้เมืองน่านนี่ เออ
สะค้าน
เมืองน่านนี่เขาได้สะค้าน เมื่อกี้เขาโบกมือ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของไอ้บวบของป๋า อันนี้เมืองไหน เมืองพะเยาเจ้า <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ วันนี้มีเมนูเยอะแยะเลย เดี๋ยวอาจจะมีพี่ๆ เพื่อนๆ เข้ามานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ